แต่ว่าเป็นยาวๆแหย่ลงไปในปากของเราเนาะจ้ะไปถึงคอ แล้วบัดนี้เขาก็สิ แหย่ทางจมูกอีกเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 19 มีนาคม 64เนาะจ้ะ อุ๋มสิไปตรวจโคโรน่าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศการตรวจโคโรน่าในเกาหลีมาฝากเนาะจ้ะเนาะ
ไปตรวจโคโรนากันนะคะ วันนี้ ไม่รู้จะดวงดีหรือดวงร้าย ถ้าดวงดีก็จะได้เจอคนเยอะนะคะ ถ้าดวงร้ายคนก็จะนิดเดียว
ที่ว่าคนหลายแล้วดวงดีบ่แม่นหยังเดะจ้ะบ่อยากกลับมาเฮ็ดงานนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงนะจ๊ะ ช่วงบ่ายก็สิได้มาตรวจ3คนเพราะว่าช่วงเช้ามาแล้วเนาะจ้ะ3คนเนาะ ระหว่างเดินทางไปอุ้มก็เลยเก็บภาพบรรยากาศข้างทางมาให้เบิ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงแดดก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ
เป็นหยังเครียดแนวไหนคือไปกิน
แพ้ บ่
<laughs> ไปกัดปากเจ้าของเครียดให้ผู้ใด
เขียวกับปากซุมื้อนี่แฮงก็เฒ่ามานี่บ่สมพงษ์กันเดียวกะลิ้นเนี่ย ยำไปดีๆ
ผู้ใดไปเฮ็ดอีหยังให้เครียดขมอีหยังคือบ่บอกดี
เอ่อ ตะกี้นั่นเฮายำก็ยังว่ามันก็หลีกเลี่ยงได้เนาะซุมื้อนี้หนังปากหนังหยังมันยานมันหยังแล้วบัดนี้ มันเข้าไปในซอกแขวเฮาแม่นบ่ล่ะ
เออ
เข้าไปก็กึกก็อีกก็โอ้ยบ่แม่เอ้ย
แสดงว่าปากบ่ดีเนี่ยฟันมาถูกโลกนำเนี่ย
บ่ มันก็แต่สภาพร่างกายเฮานี่แหละ
บ่แม่นเด้ไอ้อิหยังก็ประสาทสัมผัสมันบ่นั่นแล้วมันบ่ทำงานแล้ว
ประสาทสัมผัสเฮาก็มันบ่คือแต่ก่อนแล้วนะ
ถึงแล้ว
봐봐, 사람 없다.
사람 없어
어떻게?
อุ้ยอีโซมานาโย
어떻게? 사람 없네.
사람 있어มานา
สิถ่ายเนี่ยบ่ได้กินนะเขา
โอ้ยลืม
อย่าปิดอย่าปิด
ฮะ
มาได้ออกทางนั้น
บ่ได้กินคันเพิ่นมาซั่นนี่นี่ก็อยู่ทางเขา
ถึงแล้วจ้า
ไปทางไหนแล้ว
บายบาย
ไปละมาระวังสิ ไปทางไหน
สวัสดีค่ะ
ถังขยะอยู่ใส่มา
พอย่างเข้ามาข้างในเราก็สิมาเห็นคนรอกรอกให้เอกสารให้เราเนาะจ้ะเนาะเราก็สิยื่นเอกสารเขาก็สิกรอกให้กรอกชื่อกรอกที่อยู่แล้วก็กรอกเบอร์โทรลงไปเนาะจ้ะเนาะ
태국이에요?
เด้
มาบอกเป็นภาษาก่อนทีนะ
เอาเบอร์ให้เราเลยก็ได้ตัวแป้ง
010
이거 맞아요?
2
생일,
2
네, 네, 맞아요.
birthday.
예 2 1
휴대폰 번호 010.
2
010
응?
7 663 7
7163
아니 7663.
7663.
네.
เขาก็สิถามเบอร์โทรเรา พอกรอกเบอร์โทรแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะจ้ะ แล้วเขาก็สิให้เราเซ็น พอเราเซ็นชื่อแล้วเขาก็สิฉีกกระดาษใบนั้นให้เนาะจ้ะ ได้ใบมาแล้วเราก็สิมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังกรอกข้อมูลลงคอมเนาะจ้ะ เราก็มายืนต่อแถวรอเพื่อสิเอาภาชนะ ไปใส่สิ่งตรวจไปตรวจกันเนาะจ้ะเนาะ อันที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นคือจุดตรวจเนาะจ้ะ หม้องที่เราสิไปตรวจคืออยู่พู้นเนาะจ้ะเนาะ
มื้อนี้คนบ่หลายจ้ะ
โรงพยาบาลตัวนี้
ทยอยมาใหม่ก็มีนะคะ
โอ้แทงร่วงเหรอนี่แทง
เป็นซื้อเฮาไหม เป็นหลอดซื้อเฮา
แทงเอาไปเขาร่วงไอ้แทงอยู่สุดแทงดับ
ได้
หลังจากที่เราต่อแถวแล้วเราก็สิได้มาแบบนี้เนาะจ้ะ คือกระดาษเอกสารของเราแล้วก็ ภาชนะสำหรับใส่สิ่งตรวจของเรานั่นเองเนาะจ้ะ เห็นในหลอดนี้บ่จ้ะ น่าจะเป็นของเหลวสำหรับตรวจเนาะจ้ะ ที่เป็นน้ำสีแดงๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ วิธีการตรวจของเขาก็คือใช้เหมือนคัตตันบัดนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นยาวๆ แหย่ลงไปในปากของเราเนาะจ้ะ ไปถึงคอ แล้วบัดนี้เขาก็สิ แหย่ทางจมูกอีกเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิเบิ่งเอกสารกับไอ้ภาชนะที่เราเอามาเป็นชื่อของเราบ่ตรงกับของเราบ่เนาะจ้ะ เขาก็สิเริ่มตรวจ อันดับแรกก็สิบอกให้เราถอดแมสออกก่อนเนาะจ้ะ เขาก็สิบอกให้เราอ้าปากเนาะค่ะ เขาก็สิเอาในปากก่อนเนาะ พอปากแล้วแล้วเขาก็สิบอกว่าแล้วแล้ว เขาก็สิบอกว่าสิเอาในจมูกเนาะจ้ะ เขาก็สิบอกว่าแล้วแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกเบิ่งเป็นจั่งใด
ความรู้สึก
โอ้ย
หลังจากที่ตรวจมา เป็นจั่งใด
ไห้
ไห้
เดินออกมาไห้
มันก็สิรู้สึกเจ็บเจ็บแสบๆ มันแหย่เข้าไปลึกโพด
ทรมานค่ะ โอ้พ่อใหญ่อันนี้มือแห้งแห้งเดี๋ยวแย่ลงจึกลง โอ้ ตาย
เขาสิใส่เหมือนก้านสำลีแหย่ลงไป ในลำคอแล้วก็ โพรงจมูกเนาะ
จมูก
แสบ
มีสองอัน
รู้สึกแสบ
ลำคอบ่ปานใดดอก แต่ว่าโพรงจมูกมันแทงลงไป
แทงลงไปลึกโพดแสบ ใช้เวลาบ่ถึง5 นาที
ข้าวเดียว
บ่ถึง 5 นาทีดอกนาทีเดียวก็แล้วแล้วมั้ง
แสดงว่าซุ้มพวกเสมียนพวกนี้ตรวจแล้วเนาะ
เขาตรวจตอนรอบแรกแล้วพ่อใหญ่
เกาหลี
ไปยังวะ
ก็เลยมีเวลาพักผ่อนไปเปิดหูเปิดตา
บ่มีจักเที่ยดอกพ่อใหญ่
มืดค่ำมืดก็มอง เดี๋ยวฝากปิดตีนเนาะมันเนาะ
บ่มีจักเที่ย
บ่มี คอมเมนต์แบบนี้
กลับสู่คุก
โทรนำเหรอ
โทรนำแล้ว
สิฮอดที่ดี
นี่แหละจ้าคือภาพบรรยากาศในการตรวจโคโรนาในเกาหลีเนาะจ้ะจั่งใดคลิปนี้อุ้มก็ต้องขอลาไปก่อนอุ้มต้องไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ตรวจแล้วแล้วก็ต้องกลับมาเฮ็ดงานต่อตอนนี้กำลังสิเข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
네네. 사람 없더라고요, 별로.
อ๋อนี่นะ คือ